อันนี้เราก็มา อันนี้เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมนะ อันนี้ EP 2นะทุกคน อันนี้ก็เป็นป้าย
เราสามารถยืนบนน้ำได้ อันนี้คือน้ำนะ แต่มันเป็นกระจก ยืนได้
มาดิเดี๋ยวดิ ถ่ายถ่ายหน่อยมาถ่ายดิ มาดิ
นี่ก็จะเป็นธงที่เขามาผูกเพื่อขอพรนะครับทุกคน ก็เป็นธงมนต์ของประเทศจีนเนาะ ก็มาผูกตรงนี้นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ซึ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับผม ก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งคือน้ำตรงเจ้าแม่กวนอิมที่ผมถ่ายคลิปกินไปเมื่อกี้นะ น้ำเนี่ยกินได้นะ น้ำบริสุทธิ์เลย แล้วก็นี่นะคะผม ที่ผมขึ้นไปยืนบนผิวน้ำเนี่ย ก็คือจริงๆมันเป็นกระจกเลยเนาะ นี่นะทุกคน น้ำอย่างใสอ่ะ ทุกคนเห็นปลาว่ายเลยทุกคน เห็นปลาไหมทุกคน นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่นี่เลื้อยกันเนี่ย เลื้อยกันเป็นขโมงขโฝง ทุย เป็นฝูงเลย ขอโทษ ขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับ ปลาที่อยู่ในบ่อนี้ทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่หมายถึงปลาพวกนี้นะคะผม ปลาสีส้มเนี่ย ตรงนั้นด้วยนะ นี่ที่ว่ายกันอยู่เนี่ย เขาห้ามตกเลย ห้ามตกปลาทั้งนั้น เพราะเขาถือว่าปลาที่อยู่ในบ่อเนี้ย เป็นปลาของเจ้าแม่กวนอิมนะครับทุกคน เป็นปลาของเจ้าแม่กวนอิมก็คือองค์นั้น เป็นปลาขององค์นั้นนะครับ คือเขาห้ามตกนะ ตกคือเท่ากับบาปเลย
อันนี้คือช็อกโกแลตนะครับทุกคน ช็อกโกแลตเนี่ยมันมีผลดีมากเลยนะ มันช่วยสร้างความอบอุ่นนะครับผม แล้วก็ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ 100% นะครับทุกคน
ต่อจากนี้ตอนเย็นเราจะไปที่รถไฟความเร็วสูงนะครับผม ทุกคนเตรียมดูได้เลย ทุกคนก็จะเป็น KFC นะครับผม ตอนนี้เราจะขึ้นไปบนรถไฟนั่นเองนะครับผม โอ้ย นี่ KFC ของโปรดของชอบนะครับผม ใครชอบกิน KFC คอมเมนต์บอกด้วย ครับ ตอนนี้เขากำลังกิน KFC กันก่อนที่เขาจะขึ้นรถไฟนะครับ นี่ก็คุณย่าฤทัยนะครับ
อร่อยค่ะ ลองทานนะคะ
KFC นะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ KFC เขาจะไม่เหมือนไทยเรานะ เขาไม่มีวิงแซบแล้วก็ไม่มีเฟรนช์ฟราย เขามีเฟรนช์ฟรายนะ แต่ว่าของเราเนี่ยจะมีไก่กับแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม นี่คือแฮมเบอร์เกอร์ที่มีไก่เน้นๆ กับมายองเนสนะครับผม มา แล้วคือแบบตัวชั้นเบอร์เกอร์ชั้นสุดท้ายบางเกิน มากัดเลย เบอร์เกอร์ อร่อยมาก สุดยอด ไปเจอกันบนรถไฟเลยแล้วกันนะ บ๊ายบาย แล้วผม ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่เราจะไปคุนหมิงนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็คุณแม่นะครับ คุณพ่ออยู่นี่นะครับทุกคน แล้วก็คือนั่งอยู่ตรงโบกี้ 6 นะครับผม ก็คือแบบนั่งแถวเดียวกันหมดเลยนะครับทุกคน และนี่นะครับผม ยังไม่ได้ออกนะครับ
ตอนนี้เราลงสถานีอยู่คุนหมิงนะครับ
ทุกคน ตอนนี้เราลงมาที่สถานีรถไฟของคุนหมิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือ เรานะครับผมนั่งรถไฟ 3 ชั่วโมงนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็มาลงที่คุนหมิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน และตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพรุ่งนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับผมแต่ว่าจะกลับช่วงเย็นนั่นเองนะครับทุกคนก็จะใกล้จบทริปแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ อันนี้เป็นห้องผมที่นอนนะครับทุกคน ชื่อเจียเจียนโฮเทลนะครับ ก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ วันสุดท้ายวันที่ 6 พรุ่งนี้จะเน้นช้อปปิ้งนะ